สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา วันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับร่องรอยทางดิจิทัลหรือ Digital Footprint ครับ เราจะมารู้จักร่องรอยทางดิจิทัล Digital Footprint กันครับ ร่องรอยทางดิจิทัล คือร่องรอยที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตกระทำการต่างๆ เช่น อัปโหลดข้อมูลส่วนตัว ไฟล์งาน รูปภาพ การใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ จนไปถึงตำแหน่งและประวัติการใช้งาน ข้อมูลเหล่านี้ส่งผลทั้งด้านบวกและด้านลบต่อภาพลักษณ์ โอกาสทางการงาน และความปลอดภัยของเรา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้วิธีดูแล ควบคุม และใช้ร่องรอยเหล่านี้อย่างชาญฉลาดครับ ต่อไปเราจะมารู้จักคุณลักษณะแบ่งเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. Passive Footprint หรือร่องรอยที่เกิดขึ้นโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้ตั้งใจสร้าง หรือไม่รู้ตัวว่ากำลังทิ้งข้อมูลไว้ ข้อมูลที่ถูกเก็บอัตโนมัติ เช่น การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ การตลาด หรือการสร้างโปรไฟล์ เป็นต้นครับ 2. Active Footprint หรือร่องรอยที่เกิดจากการกระทำที่ผู้ใช้ตั้งใจโต้ตอบกับระบบ หรือโพสต์ข้อมูลต่างๆ ด้วยตัวเอง ข้อมูลที่ผู้ใช้สร้างขึ้น เช่น การส่งอีเมล การเขียนบล็อก การแสดงความคิดเห็น เป็นต้นครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบกันครับ URL log ประวัติการเข้าชมเว็บ Cookie and Cache ข้อมูล Session และการตั้งค่า Social Media Post ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ Location Data ข้อมูลตำแหน่งผ่าน GPS Metadata ข้อมูลเสริมในไฟล์ เช่น เวลา แก้ไข แบ่งเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. ร่องรอยถาวร หรือ Persistent Footprint ข้อมูลที่ลบได้ยาก เช่น แพ็กเกจข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ 2. ร่องรอยชั่วคราว Transient Footprint ข้อมูลชั่วคราว เช่น คุกกี้ที่หมดอายุ ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียกันนะครับ 1. การสร้างภาพลักษณ์และพอร์ตโฟลิโอออนไลน์ 2. ช่วยให้บริการและปรับให้เหมาะสมกับเรา
Personalization.
3. อำนวยความสะดวกในการใช้งาน 4. เป็นหลักฐานหรือแหล่งข้อมูลย้อนหลัง 5. เชื่อมต่อและสร้างเครือข่าย เรามีข้อดีกันแล้ว ต่อไปเราจะมารู้จักข้อเสียกันนะครับ 1. ละเมิดความเป็นส่วนตัว 2. ถูกขุดคุ้ยหรือทำลายชื่อเสียง 3. เสี่ยงถูกฟิชชิ่งหรือหลอกลวง 4. การติดตามและโฆษณาที่ไม่พึงประสงค์ 5. ความถาวรของข้อมูล การประยุกต์ใช้งาน การประยุกต์ใช้งานจะมี 4 หัวข้อดังนี้ 1. การสร้างแบรนด์ส่วนตัว 2. การตลาดและการโฆษณาที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย 3. การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ 4. การตรวจสอบและสืบสวนทางดิจิทัล ต่อไปจะเป็นหัวข้อ Process หรือกระบวนการทางดิจิทัล การที่เราเปิดโทรศัพท์เช็คข่าวชายแดนไทยกัมพูชา หรือ Passive Footprint จะเป็น IP address และ Location ถูกบันทึกตรวจจับ IP address ของผู้ใช้งานทันที Device ID User Agent ถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ระบบ รู้ว่าใช้เบราว์เซอร์อะไร Session อะไร ระบบปฏิบัติการอะไร Timestamp เวลาที่ใช้งานถูกบันทึก เวลาที่เข้าเว็บไซต์ถูกเก็บไว้ใน log คุณอ่านข่าวตอนไหน ข้อมูลพฤติกรรมการอ่านแบบไม่รู้ตัว เวลาอยู่ในหน้า อยู่ดูข่าวนานกี่วินาที scroll ถึงตรงไหนของบทความ กดดูรูปภาพประกอบข่าวหรือไม่ Cookie and Tracker Pixel เว็บไซต์จะฝังคุกกี้ในเครื่องของคุณทันที ระบบจะเก็บว่า user นี้สนใจข่าวเกี่ยวกับชายแดน การเมือง หรือความมั่นคง สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องร่องรอยทางดิจิทัลแล้ว ขอให้ทุกคนนำไปปรับใช้อย่างมีสติ คิดไตร่ตรอง จะได้ไม่มาเสียใจทีหลังในอนาคต ขอบคุณครับ